สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เราจะแบ่งคลิป เป็นทั้งหมด 3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงิน ที่น่าจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างที่คอมเมนต์นะคะ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละสถานะได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ แล้วก็การอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวบางอย่างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง โอเคอ่ะเริ่มต้นเรามาดูที่ราศีกันย์คนมีแฟน มาดูนะคะว่า 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ที่ผ่านมาเหนื่อยหนักเรื่องราวบางอย่างอึดอัดใจ บอกกันสื่อสารกันไม่ได้เลยนะคะ มีความลับที่อยู่ในใจด้วย หรือบางทีกินไม่เข้าคายไม่ออกในพฤติกรรมบางอย่างที่เขาทำไปแล้วนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อกับคนคนนี้แต่เราก็ยังไม่ไปไหนสำหรับบางคนอาจจะมีการวางแผนหรือคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยว่าควรจะเป็นอย่างไรหรือปรารถนาอย่างไร ที่จะให้มันเป็นต่อไปเกี่ยวกับเรื่องความรักของเรานะคะสำหรับบางคนอาจจะอยากให้มีบ้านรถเงินทองหรือฐานะหรือมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เราคาดหวังไว้กับแฟนนะคะรวมไปถึงสำหรับราศีกันย์บางคนอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ โอเคอ่ะทีนี้นะคะมาดูต่อ ราศีกันย์บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วย หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วย หรือราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็ได้ หรือเราอาจจะมากกว่าหรอ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะมาดูต่อเป็นยังไงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เราก็เหมือนแบบ อยากจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ปรับความเข้าใจกันใหม่ ถ้าที่ผ่านมาเราทั้งสองคนไม่เข้าใจกัน รอการติดต่อสื่อสารมีโอกาสนะ ได้รับการติดต่อสื่อสารหรือมีการเข้ามาเคลียร์ใจกัน จริงๆสถานการณ์มันเริ่มที่จะดีตั้งแต่ ปลายๆแล้วแหละ แต่คือเราเหมือนเรามีปัญหากันน่ะ แต่สิ่งที่เขาเสนอให้หรืออะไรยังไงนะคะ เราอาจจะคิดว่ามันจะไม่เป็นจริงหรือเปล่า หรือว่าเราแค่คิดไปเองเนาะ ณ จังหวะนี้นะคะ กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ คลี่คลายนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น สำหรับราศีกันย์บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การงานอยู่ก็ได้ หรือว่าการเงินก็ได้นะ หรือมีหลายๆอย่างที่เราต้องจัดการนะคะ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบเครียดนะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้สื่อสารอะไรยังไงกันนะคะ หรือรู้สึกว่ามีฟอร์ม มีความเก๊กอะไรกันอยู่เนี่ย ระหว่างกันและกันเนี่ย ทีนี้จังหวะนี้นะคะ Death and Rebirth เรื่องราวเก่าๆเนี่ยที่เรามีปัญหากันอาจจะนำกลับมาเคลียร์กันใหม่นะคะเคลียร์แล้วเป็นยังไงเคลียร์กันแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสองถ้วยจับมือกันปองดองกันเลยนะคะมีจังหวะสวีทหวานแหววพูดคุยกันรู้เรื่องเข้าอกเข้าใจกันดีแล้วก็ในความรู้สึกเราเนี่ยกับคนคนนี้เรารู้สึกว่าเราห่วงเขามากนะมีความหึงหวงเขามากเนี่ยอย่าเก็บกอดเขาไว้นะคะเราก็รู้สึกว่าไม่เปลี่ยนใจ ต่อมายังไง สองไม้นะคะมีการพูดคุยนะถ้าที่ผ่านมาทะเลาะกันเหมือนเปิดโอกาสให้พูดคุยซึ่งกันและกันให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันต่างชาติต่างภาษาหรือคนละพื้นที่กันได้ด้วยนะคะแต่ก็ใช้ช่องทางโซเชียลหรือโทรศัพท์อะไรใดๆเนี่ยไม่ขาดสายนะคะยังคุยต่อกันได้ด้วยดี พลังงานถ้าที่ผ่านมาไม่ดีมันจะถูกฟื้นกลับมาใหม่เป็นพลังงานที่ดีนะเข้าใจกันนะคะสองถ้วยเนี่ยโอเคอะ ถ้ารอการติดต่อสื่อสารเขาจะติดต่อสื่อสารมาเนาะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะถ้าคนคนนั้นเขามีอะไรอยากจะพูดกับบอกกับชาวราศีกันเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่างไรแฟนราศีกันย์ ต่อหน้าคนอื่นอาจจะมีความสุขแต่ลับหลังน่ะเศร้ามากนะอันนี้หมายถึงตัวเขานะคะ มาดูต่อ ลืมฉันมันลืมง่ายไหม เยาะเย้ยกันซะงั้นนะคะ มันน่าจะมีประเด็นอะไรกันนั่นแหละนะบางคนอาจจะถึงขั้นแบบบอกเลิกลากันหรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่เขาจะวนกลับมานะ มาดูต่อเขาจะบอกว่ายังไงเราเป็นแค่เพื่อนกัน สถานะแบบเหมือนถอยออกมาน่ะสำหรับบางคนนะถอยออกมาจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนสิ่งที่เขาบอกนะแต่มองว่าจะมีการติดต่อสื่อสารหรือไม่คุณก็อาจจะเจอคนใหม่ก็ได้นะเพราะมันมีสองถ้วยมีเดอะซันอยู่ตรงนี้ บรรยากาศดีๆมันมีเข้ามานะคะเรื่องราวข่าวดีๆมันมีเข้ามาอ่ะก็รอดูแล้วกันเนาะในส่วนของไพ่ Oracle นะคะเป็นใบนี้ Soulmate อิทธิพลของ Soulmate เนี่ยเข้ามาครอบงำละนะคะ ความเป็นคู่ Partnership กันเนี่ย Soul Connection การสื่อสารทางด้านจิตวิญญาณระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันผูกพันกันมานานนะคะ มันห่างกันมันขาดกันไม่ได้หรอกนะคะถ้าเขาเป็น soulmate เราจริงๆเนี่ย มันจะสื่อสารมันจะลิงก์กันได้ง่ายมากเลยนะ ความมีเยื่อใยความผูกพันมันตัดยากอะมันตัดไม่ขาดนะคะ มีแนวโน้มของความเข้าใจกัน ความรู้สึกระหว่างเรากับเขามันลิงก์กันมันสื่อสารกันนะคะแล้วก็มีไพ่ใบนี้ด้วยมาดูกันนะคะ Look inside yourself มองเข้าไปในตัวเองตรวจสอบว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนี้สำหรับบางคนอาจจะมีความรู้สึกอะไรที่อยู่ในใจหรือรู้สึกอึดอัดรู้สึกเศร้ารู้สึกดราม่า มันเป็นเพราะอะไรจำเป็นมากๆเลยที่คุณจะต้องตรวจสอบตัวเองสอบถามตัวเองนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกยังไงอ่ะเจ็บปวดหรือรู้สึกไม่แน่ใจหรือรู้สึกเหนื่อยมากๆหรือเปล่ากับความรักในครั้งนี้นะคะหรือกับคนคนนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องเคลียร์แล้วก็ต้องพูดคุยกับตัวเองให้จบเนาะ ในสิ่งเหล่านั้นนะคะ ต่อให้ไพ่ใบนี้เป็น soulmate นะคะแต่มันจำเป็นมากๆเลยที่ เราจะต้องเอาตัวเราเป็นที่ตั้งอ่ะ soulmate ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะทุกคน ถ้า soulmate คนนี้เขาดีต่อใจคุณเขาไม่ได้มีอะไรที่ปกปิดหรือทำร้าย หัวใจของคุณ มามากแบบสาหัสจนคุณรู้สึกว่าคุณยิ้มยากแล้วนะคะหรือมันมีปมอะไรที่ยังไม่ถูกแก้หรือเปล่านะจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องกลับมาดูแลที่ตัวเองก่อนนะที่ใจตัวเองก่อนที่ตัวเองก่อนต้องมาถามต้องมาจัดการให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด การกลับมาในครั้งนี้ของเขาแล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมมันหมายความว่าคุณก็อาจจะเจ็บปวดเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะคะ จำเป็นจะต้องถามตัวเองนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจต่างๆนานาแล้วเขากลับมาแล้วพฤติกรรมเขามาทำเหมือนเดิม ในขณะที่จังหวะเดียวกันนั้นมีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาด้วยที่สามารถที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณได้จังหวะที่คุณเปิดใจคุยกับคนอื่นด้วยแล้วเขาหวนกลับเข้ามาแบบนี้นะคะ มันจะได้ ไม่เสียโอกาสเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าคนเดิมก็ไม่ได้ดีอะไรกับเรานะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นสู้เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆดีกว่าไหมนะคะก็ขอให้ราศีกันย์คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 16-31 กรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะที่ผ่านมาราศีกันย์ อาจจะดีลกับใครก็ได้เนาะที่อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟได้ด้วย เมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ใครบางคนอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็เป็นไปได้นะคะหรือเขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนักท่องเที่ยวนักเดินทางหรือเป็นคนที่รักอิสระเสรีหรือเขาอาจจะเป็นกลุ่มของศิลปินนะคะมีความอาร์ติส <laughs> มีความรักอิสระชอบท่องเที่ยวเดินทางนะเรากับเขาอาจจะห่างไกลกันนะคะได้พบเจออะไรใดๆนะแล้วมันมีช่วงจังหวะของการห่างไกลกันเนี่ยบางทีเป็นอิทธิพลของคนไกลไง นะที่เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีโมเมนต์ของการที่ออกไปตามหาคนที่ใช่มากกว่าหรืออะไรใดๆมีความรู้สึกนอยไหมนะคะ เป็นไปได้แต่มองว่าลึกๆแล้วเหมือนแบบเราได้เจอกันแป๊บๆนะคะแล้วก็มีการแยกจากไปห่างกันไปเพราะว่าอยู่คนละที่คนละทางกันในจังหวะนี้นะคะ ครึ่งหลังกรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีแนวโน้มที่จะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะมันหมายถึงว่าราศีกันนะเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะทำความรู้จักใครใหม่ด้วย สถานการณ์ความรักที่ห่างไกลเนี่ยใครบางคนเนี่ยที่ห่างไกลที่จากไปบางทีอาจจะกลับเข้ามาก็ได้กับคนคนนี้คนที่ไม่ชัดเจนนะคะรวมถึงเราก็เผื่อใจให้คนอื่นด้วยโอเคมีแนวโน้มที่มีรักใหม่เข้ามามีคนใหม่เข้ามาหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะที่ความสัมพันธ์กลับเข้ามาสานต่อหรือว่ามีเรื่องราวของการงานอะไรใดๆที่ทั้งสองคนจะต้องเคลียร์ต้องคุยหรือว่าต้องได้ติดต่อประสานกันเราทั้งสองคนเนี่ยคอยให้คำปรึกษาตัวราศีกันย์เองอาจจะเกี่ยวข้องกับการศึกษาก็ได้เนาะที่มีความผูกพันที่มัน มีความเกี่ยวพันกับเขาหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ Queen of Wands มีแนวโน้มของการที่ เราทั้งสองคนก็ยังดึงดูดกันอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ต้องคุยกันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเรานะคะมีแนวโน้มที่เขาจะกลับเข้ามาหรือว่าได้มีโอกาสที่จะพบเจอกันหรือคุยกันอะไรแบบนี้เยอะขึ้นเนาะทีนี้ในบางคนเนี่ยที่มีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองคุยกับคนอื่นด้วยก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะซึ่งบางทีมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือการเรียนหรือการสื่อสารช่องทางใดช่องทางหนึ่งเป็นไปได้มองว่ามีเสน่ห์และมีตัวเลือก เพราะว่า Queen of Wands เนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์มีตัวเลือกนะคะแล้วก็เก่งเนาะ ทีนี้มาดูในข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นอยากจะบอกกับราศีกันย์เขาจะบอกว่าอย่างไร คุณเติมเต็มให้ฉัน you complete me เนี่ย <laughs> I hope you miss me sometime ฉันหวังว่าเธอจะคิดถึงกันบ้าง You're my inspiration คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน นี่ คุณเก่งอ่ะ คุณเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งนะคะ หรือเรียนเก่งก็ได้ หรือเป็นคนที่มีไฟ มีความแอคทีฟอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีสิ่งที่เขาหลงไหลหรืออะไรในตัวคุณเนี่ย จะเป็นในเรื่องของความสามารถนะ ความสามารถหรือใครที่มีความมั่นใจอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูด ที่ทำให้ใครมาตกหลุมรักได้ง่ายๆเหมือนกัน ในส่วนของการ Oracle ว่ายังไงนะคะ เนี่ย Key on a ring นะคะ พวงกุญแจนะ Many option คุณมีตัวเลือกมากมายเหลือเกินอยู่ที่คุณว่าจะเลือกใครนะคะ จะเลือกอะไรที่แปลกใหม่แตกต่างจากเดิมก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักเองมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆสบายๆสำหรับชาวราศีกันย์มากๆนะสำหรับคนที่ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ คุณสามารถที่จะมองหาสิ่งที่ชัดเจนมากกว่าได้ด้วยนะคะ มันหมายความว่าถ้าคนคนนี้ยังไม่ให้ความชัดเจน คุณยังมีตัวเลือก คุณยังมีช้อยเพราะว่าคุณน่ะมี many option เนี่ย คุณมีเสน่ห์ คุณมี FC แฟนคลับ มีคนที่เขาพร้อมจะตกหลุมรักคุณเสมอนะ ให้มั่นใจในตัวเองนะคะ อยู่ที่คุณน่ะ ต่อมาเป็นใบนี้นะคะ คืออะไร ขอบคุณสำหรับพรแห่งความรักที่กำลังจะเข้ามาถึงในไม่ช้า รู้ว่าคุณสมควรเป็นและมีทุกสิ่งที่ใจคุณปรารถนาอย่างแท้จริง ความรักกำลังจะเข้ามาเสิร์ฟแล้วจ้า ขอให้น้อมรับคำทำนายเลย ก็ขอให้ราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักราศีกันย์คนโสด 16-31 กรกฎาคมนี้ความรักจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ สำหรับคนโสดช่วงที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งโสดป้ายแดงเลยก็ได้นะคะ เพิ่ง move on เพิ่งตัดจบจากใครมานะ หรือใครบางคนเนี่ย แยกย้ายหายไปนะคะ แต่สถานการณ์ The Lover มันเหมือนแบบมีตัวเลือกเข้ามาหรือบางคนที่จบในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่มีตัวเลือกรักซ้อนหรือเปล่านะคะ ที่มีเข้ามาโอเคอะณจังหวะนี้นะคะ คนโสด ราศีกันย์บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน หรืออาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วย ราศีตุลลัคนาตุลราศีกุมลัคนากุม หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน ในช่วงจังหวะนี้เรารู้สึกอึดอัดมากๆเลย เรื่องราวบางอย่างมันผูกมัดเราไว้ มันทำให้เราถอยออกไม่ได้นะคะสำหรับคนโสด บางคนอาจจะตกไปอยู่ในห้วงของความรักที่เป็น 1 2 3 แล้วก็ได้เนาะอาจจะรู้สึกว่าไปตกหลุมรักใครที่ไม่ควรที่จะไปรักนะคะ มันมี Justice มันมี Lover อยู่ตรงนี้ บางทีช่วงจังหวะนี้เราอาจจะกำลังตัดสินใจที่จะเลือกอยู่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีความรักที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะ มันเลยทำให้เรากำลังตัดสินใจว่าจะเลือกใครได้ด้วย ถ้าเราไม่ได้ไปตกอยู่ใน ห้วงของความรักที่มันเป็น 1 2 3 เนาะ ดังนั้นมองว่าสำหรับบางคนอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามา ซึ่งเขาก็อาจจะมีฐานะการเงินที่ดีนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุดิน หรือบางทีเราอาจจะอยากโฟกัสเกี่ยวกับการสร้าง ฐานะหรือหาเงินก็ได้เนาะ แต่ว่ามองว่าน่าจะมีการตัดสินใจบางทีอาจจะเป็นระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้ที่เรากำลังตัดสินใจที่จะเลือกนะคะแต่มันมีอะไรที่มันผูกมัดนะคะมองว่าสำหรับราศีกันย์บางคนอาจจะยังรอคอยคนเก่าที่จากไปที่เลิกกันไป คุณเฝ้าอธิษฐานคุณปรารถนาให้เขากลับคืนมา สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะแต่ว่ามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะคะจากหน้าที่การงานหรือการเรียนก็ได้การติดต่ออะไรใดๆช่วงจังหวะนี้จริงๆเราก็อยากที่จะ save ตัวแล้วก็ save หัวใจตัวเองนะคะ save ไว้ทำไมนะคะ save ไว้ให้คนเก่านะหรือบางทีเราอาจจะเลือกคนที่จะเข้ามาที่จะไม่มารบกวนกระเป๋าเงินเราเนี่ยนะ <laughs> เราอาจจะอยากได้คนที่เขาเพียบพร้อมนะคะเข้ามาแล้วก็ให้มาส่งเสริมกันไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วเราต้องไปเลี้ยงดูปูเสือเขาเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน บทสรุปเป็น5ไม้นะคะจังหวะนี้ในเรื่องของความรักเองอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแหละหรือบางทีงานอาจจะเยอะก็ได้นะคะแต่มองว่ายังไม่ลงตัวเพราะบางคนรอคนเก่าหรือบางทีเราอาจจะรอคนที่เราแอบชอบก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความเกี่ยวกับความรักของคนโสดราศีกันย์นะคะมีอะไรบ้าง สิ่งดีๆในชีวิตดีขึ้นเมื่อฉันอยู่กับคุณ ต่อมานะคะ ถึงเวลาที่เราน่าจะลองคบคนอื่นดูบ้าง คำพูดบอกเลิกจากใครนะคะที่มันอาจจะยังฝังใจเราอยู่ก็ได้ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคุณก็ตาม ช่วงจังหวะนี้ไฟดับเลยนะทุกคน <laughs> นะสำหรับบางคนอาจจะยัง มีความรู้สึกเยอะๆกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะใครบางคนที่จบไป หรือพลังงานที่มันไม่ค่อยเฮลตี้อ่ะมันยังฝังอยู่ที่เราอยู่นะคะเรายังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเนาะมันยังขัดแย้งมันยังย้อนแย้งหรือแบบมันยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลาแล้วอาจจะรู้สึกแบบไม่พอใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเลยบางทีคนที่เราโฟกัสอาจจะมีปัญหาหรือทะเลาะกันก็ได้เนาะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ได้เป็นอะไรได้เป็นใบนี้มาดูกันนะคะ Reflection การสะท้อนให้พื้นที่ซึ่งกันและกันในขณะนี้เชื่อมั่นและศรัทธาว่าทุกอย่างจะออกมาดีที่สุดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราทำสิ่งใดและเกิด ภาพสะท้อนอะไรกลับมา เป็นช่วงจังหวะของการทบทวนเนาะให้พื้นที่ซึ่งกันและกันใครบางคนที่แยกย้ายออกไปบางที เราอาจจะโสดเพียงชั่วคราวก็ได้นะคะ เมื่อเขาตกตะกอนเมื่อเราตกตะกอนเราอาจจะได้ รับข้อมูลอะไรที่มากขึ้นหรือว่าคือได้เรียนรู้อะไรที่มากขึ้นได้รู้ตัวเองมากขึ้นได้รู้ใจตัวเองมากขึ้น ทีนี้ไพ่ Oracle นะคะอีกใบหนึ่งเป็นใบนี้ grounding ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ ราศีกันย์ควรที่จะดีท็อกมากๆเลยนะคะเอาตัวเอง ไปอยู่กับธรรมชาติไปอยู่กับพื้นดินไป เอาเท้าเปล่าไปสัมผัสกับพื้นดินพื้นหญ้าบ้างหรือเข้าไปหาพวกธรรมชาตินะคะเพื่อถ่ายเทประจุที่ไม่ดีที่อยู่ในเราเนี่ยความเครียดอะไรที่มันตกค้าง ที่ตอนนี้บางคนอาจจะเริ่มปวดกายเนี่ยนอกจากปวดใจแล้วมันสะท้อนมาที่ร่างกายเราทำให้เรารู้สึก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยนะคะถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องต่อร่างกายของคุณเชื่อมโยงไปที่ พื้นโลกเนี่ยต่อสายดินของคุณเนี่ยลงไปนะคะเพื่อเป็นการถ่ายเทพลังงานเพื่อฟื้นเยียวยาร่างกายเรานะคะเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นชายหาดท้องทะเลอะไรได้หมดเลยนะคะ นั่นแหละแล้วก็ง่ายๆก็คือสนามหญ้าจุดไหนก็ได้นะคะรับในเรื่องของธรรมชาติตั้งจิตให้เป็นสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่กับใจ เดินอาจจะถอดรองเท้าก็ได้เนาะแล้วก็อาจจะต้องถามตัวเองนะว่าเธอเป็นยังไงบ้างร่างกายไหวไหมจิตใจไหวไหมอะไรเงี้ยนะคะ ให้มันได้รับพลังงานแบบนั้นหรือสำหรับบางคนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเจอแสงอาทิตย์สักเท่าไหร่นะคะจำเป็นมากๆเลยที่ตอนเช้าเวลาแดดที่มันอ่อนๆคุณต้องออกมารับพลังงานของธรรมชาติของแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นการปลุกพลังงานของตัวเรานะคะเพราะมองว่าราศีกันน่าจะมีความเครียดอะไรอยู่นะคะหรือมีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องของความรักในที่ผ่านมาหรือบางทีเรา ไม่รู้แหละไม่รู้มันมีอะไรที่ กำลังทำให้เรารู้สึกหดหู่ก็ได้รู้สึกว่าหาทางออกกับชีวิตไม่ได้นะคะช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะอยู่กับตัวเองแล้วเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับธรรมชาติ หันมาฟื้นฟู ร่างกายและจิตใจของตัวเรานะคะพักฟื้นเนาะโอเคขอให้ราศีกันย์คนโสดมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเราไปต่อที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ Move on มาที่ราศีกันย์คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ 16-31 กรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ เดี๋ยวขอเก็บเซตนี้กันนะ มาดูกันนะคะ ที่ผ่านมาไปหลงไหลได้ปลื้มเขามากๆเลยนะคะบางคนอาจจะเล่นกับไฟอยู่หรือเปล่าไปแอบชอบใครที่เจ้าชู้ไหมนะคะหรือบางทีเขาเรียกว่าเราอาจจะหลงเสน่ห์เขาเข้าอย่างจังนะบางคนอาจจะไป หลงอิทธิพลของชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้ด้วยหรืออาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆฟอร์มจัด มีกำแพงในตัวเองอาจจะไม่ค่อยสื่อสารหรือบางทีหน้าอาจจะดูเครียดอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปได้เนาะ คนคนนั้นนะคะสร้างความปวดหัวให้เรามากๆเลย เราทั้งสองคนอาจจะทะเลาะหรือมีเรื่องราวที่ขัดแย้งกันนะคะมันมีปัญหานะอาจจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์หรือบางอย่างที่มันไม่เข้ากันหรือมีอุปสรรคชิ้นเป้งจากใครนะคะที่เข้ามาขัดขวางหรือเราอาจจะรักๆเลิกๆกับคนคนนี้บ่อยๆนะคะเหมือนแบบแอบชอบอะ ยังไม่ได้ถึงขั้นไปเป็นแฟนนะแต่ก็มีการแบบ งัดกันอยู่อะ <laughs> อาจจะเป็นคอมเมนต์หรือโพสต์อะไรกันและกันนะคะ ก็มีงอนๆบล็อกๆแอบๆมองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสถานการณ์ณตอนนี้วุ่นวายสับสนไปหมดนะอาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งหรือยังไม่พอใจมันยังรู้สึกว่าขัดแข้งขัดขา รู้สึกว่าหนุบหนับหนุบหนับนะมันขัดหัวใจเหลือเกินนะเรากับเขาอาจจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกัน และช่วงจังหวะนี้ราศีกันเป็นเยอะนะคะในใจเรานี่มันย้อนแย้งไปหมดในใจนะคะ อาจจะไปตกหลุมรักใครก็ได้ที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือเกี่ยวข้องกับการงาน หรือการเรียนได้ด้วยคนที่เราแอบชอบอาจจะอยู่ในงานในการเรียนของเราก็เป็นไปได้นะคะ จังหวะนี้เราอาจจะคิดว่าฉันต้องเป็นมือโปรสักหน่อยละเวลาที่คุยกันจะไม่เอาเรื่องความรู้สึกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะจะได้ไม่มีประเด็นคุณอาจจะไปแอบส่องแอบมองเขาบ่อยๆทำตัวลับๆล่อๆเนี่ย นะคะ แล้วทีนี้จังหวะนี้นะคะคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารอาจจะพูดคุยกับเขาก็ได้แต่ก็อาจจะยังไม่ถูกใจเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็มองว่าคุณอาจจะมีงานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆหรือการเรียนใหม่ๆหรือเพื่อนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะให้คุณได้ติดต่อสื่อสารพูดคุย ยังไงต่อแต่คุณก็ไม่ไปไหนคุณปักหลักรอเขาเท่านั้นคนที่คุณแอบชอบอยู่ในใจ ท่วมท้นไปหมดคิดถึงอยากคุยอยากพูดคุยนะคะแต่โมเมนต์บทสรุปมันเป็น The Hermit มันก็จะเงียบๆอาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับเขานะคะไทม์ไลน์หัวใจมันดูเงียบเชียบเหลือเกินแล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา ดูไม่ได้สดชื่นดูไม่ได้เบิกบานแล้วก็ยังมีในเรื่องของอดีตที่ฝังใจที่ทำให้เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะคะบางคนนี่ไงไพ่ราศีกันเองด้วยนะ <laughs> ตัวตนราศีกันเลยอะไพ่มานะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยนะคะกลุ่มธาตุไฟอายุเท่ากันหรือว่าอายุน้อยกว่าได้ด้วยเช่นกันเมษสิงห์ธนูเนาะอย่างที่บอกไปกับคนที่เราแอบชอบช่วงจังหวะนี้มันก็จะเงียบๆหน่อยถ้ามีการติดต่อสื่อสารก็แค่เป็นเหมือนสื่อสารกันธรรมดานะคะแต่ที่ผ่านมามันมีปมทะเลาะอะไรกันอยู่ด้วย มองว่ามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาด้วยแต่เราอาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจเพราะว่าเราปักหลักรอคนนี้อยู่ บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรา อย่างที่บอกอาจจะแอบชอบเขาบล็อกอะไรไปก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวแอบดูเดี๋ยวคุยเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะประมาณนี้ทีนี้มาดูในข้อความนะคะ ว่า มาดูในข้อความว่า ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีกันย์เขาจะบอกว่าอย่างไร หรือบางทีราศีกันย์คบกับราศีกันย์เองหรือเปล่าเนาะแอบชอบราศีกันย์เนี้ยก็เป็นไปได้นะ ฉันตามหาคุณมาทั้งชีวิต ต่อมา อุ้ย ฉันถูกสร้างมาเพื่อรักคุณอุ้ยทำไมคำพูดเขาหวานจังเลยนะ มาดูซิ โอ้ คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน มองว่าสำหรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อราศีกันย์คือมันก็ท่วมท้นเหมือนกันนะเขารู้สึกดีกับเรามากๆเลยนะคะอย่างข้อความที่บอกแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเรามีอะไรนะราศีกันย์นะบางทีอาจจะเป็นเรื่องหงุดหงิดอยู่ในใจหรือเราอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันยังไม่ได้ดั่งใจหรือว่าคนเข้ามาจีบคุณเยอะหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอาจจะยังเก็บพลังงานที่เรากับเขาเคยทะเลาะกันมาเนี่ยมันหนุบหนับหนุบหนับอยู่ในหัวใจเนาะเป็นไปได้นะคะแต่แบบช่วงจังหวะนี้อาจจะมีการคุยอะไรบ้างแต่มันก็ยังเหมือนแบบ มีปมอะไรที่อยู่ในใจนะคะ ก็จะเงียบๆหน่อยเนาะในโหมดของความรักทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะว่ายังไงใบนี้ค่ะ New Beginning การเริ่มต้นใหม่ การผจญภัยครั้งใหม่ของคุณรออยู่โอบกอดมาและใช้ชีวิตตามฝันในแบบที่คุณหลงไหล อันนี้เทียนเคลือบไว้นะคะมันละลายละ New Beginning การเริ่มต้นชีวิตในครั้งใหม่ของคุณนะโอบกอดมันนะคะคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานหรือจะไปศึกษาเล่าเรียนอะไรระยะสั้นทำอะไรที่ตัวเองมี passion ที่ตัวเองอยากเรียนรู้ที่ตัวเองอยากทำนะคะมันทำให้คุณได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆแล้วซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกได้นะก็ไม่ใช่ว่าคนที่เราแอบชอบไม่ดีนะคะแต่เราก็ชอบแต่ว่าเราก็ยังสามารถเลือกอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะเรายังมีตัวเลือกเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะถ้ายิ่งเกี่ยวข้องกับการงานหรือการเรียนเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยเนาะมันมีคนเข้ามาไงนะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกคนที่เข้ากับเราได้มากที่สุดหรือไลฟ์สไตล์มันเข้ากันได้นะคะหรือเป็นอะไรที่อยากได้ความรักแบบไหนแบบขมหรือแบบหวานหรือยังไงนะคะหรือแบบ สบายๆอะไรเงี้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ แล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วแต่บางคนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก่อนช่วงจังหวะเริ่มต้นเนี่ยแต่บางทีเรายังไม่วางเรื่องเก่าไง The Hermit อาจจะคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ใบนี้นะคะเดทไพ่เดทการจบสิ้นการเคลียร์พลังงานใครบางคนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณแล้วนะคะมันอาจจะไม่สามารถพัฒนาได้หรือบางที การจบแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะคือถ้ามันจะเคลียร์ถ้ามันจะดีขึ้นก็คือมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในณช่วงนี้เลยแต่ถ้าณช่วงนี้มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมันยังนิ่งมันยังเงียบอยู่เหมือนเดิมอะหมายความว่าคุณต้องได้ทิ้งไพ่ใบนี้ละ <laughs> นะคะอาจ จะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะเนี่ย new beginning การเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณนะคะโอบกอดมันนะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณมีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะฝันมีสิทธิ์ที่จะเป็นแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะมีความรักครั้งใหม่ได้ตลอดเวลาขอให้ราศีกันย์คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจมีความสุขสมหวังในความรัก ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ